โอ้โหเพื่อน กับข้าวง่ายๆนะครับ วันนี้พี่วินจะผัดยอดมะพร้าวอ่อนกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆพี่วินมียอดมะพร้าวอ่อนมา เดี๋ยวพี่วินจะผัดไก่ให้เขาดีหน่อยเดี๋ยวพี่วินจะเติมน้ำลงไปนะครับวันนี้พี่วินก็จะผัดเป็นยอดมะพร้าวอ่อนนะครับใส่ไก่นะครับผัดพริกแกงนี่เห็นไหมพี่วินจะผัดเป็นน้ำโขกเขกโขกเขกหน่อยหนึ่งนะครับ พอแบบว่าให้มีน้ำแบบท่วมๆนิดนึงนะครับแต่ถ้าผัดแห้งๆ <laughs> มันก็จะไม่อร่อยโอ้โหฉุน เดี๋ยวพี่วินลองเคี่ยวพริกแกงไปก่อนนะครับเพื่อนๆให้เขาเดือดอีกนิดนึงเดี๋ยวพี่วินก็จะใส่ในส่วนของยอดมะพร้าวไปนะครับแล้วก็เติมเครื่องไปตามลำดับชั้นเลยเดือดแล้วเพื่อนๆนี่ยอดมะพร้าวอ่อนพระเอกของเราวันนี้ใส่เข้าไปนะพี่วินซื้อมาถุงนึงก็กินได้2มื้อนะครับเยอะนะครับเพื่อนๆเห็นเนี่ย <laughs> ดูดิพอผสมกันไปแล้วมันเยอะมากพี่วินก็จะผัดเป็นแห้งๆแบบนี้นะครับเคี่ยวอีกนิดนึงนี่เห็นไหมก็เติมลงไปปั๊บปั๊บนี่ปั๊บน้ำปลาชูรสไปแล้วแล้วก็เหลืออีกนิดนึงเดี๋ยวพี่วินก็จะตัดด้วยน้ำตาลทรายแดงนิดนึงก็แล้วกันนั่นเพื่อนก็มันเป็นง่ายๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวนี้แกงส้มจะอร่อยกว่านะครับแกงส้มกุ้งนะครับแต่พี่วินไม่มีกุ้งนะครับตัดลงไปน้อยแกงส้มกุ้งหรือไม่ก็ยำเป็นกุ้งสดเนี่ยอร่อยมากๆเลยเพื่อนๆแต่พี่วินไม่มีเครื่องทั้งหมดที่พูดมานะครับพี่วินก็มีแต่ไก่มีกับพริกแกงแล้วก็มีแค่นี้ก็เอาแบบบ้านๆไปนะเพื่อนๆอันไหนเรามันมียังไงแล้วก็กินไปงั้นนะครับจะให้ไปซื้อไปแล้วมันก็ไม่ทันแล้วไง <laughs> เราเพราะเราไม่ได้เตรียมตัวมาจะมาทำแบบนี้ใช่ไหมครับเราเพียงแต่ว่าเราไปเจอปุ๊บแล้วก็ซื้อมาปั๊บแล้วเมนูแล้วค่อยว่ากันอีกเรื่องนึงนะครับนะเหตุการณ์เฉพาะหน้าเดี๋ยวพี่วินชิมนะครับพี่วินใส่ใบกะเพราลงไปนะครับได้แล้วนะเพื่อนๆพี่วินก็เคี่ยวไฟอ่อนๆไปแล้วใส่ใบกะเพราไปให้หมดเลยมันได้หอมๆอร่อยด้วยนะครับเพื่อนๆนี่พี่วินชอบมากกะเพราป่าเนี่ยมันเป็นขวัญใจพี่วินกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวใส่เข้าไปเสร็จแล้วเพื่อนๆผัดยอดมะพร้าวพี่วินนี่มาทานด้วยกันนะครับเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมและติดตามพี่วินมาตลอดนะครับขอให้เพื่อนดูคลิปนี้อยู่มีแต่ความสุขแล้วกันนะครับแล้วก็มาเจริญอาหารไปด้วยกันนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนี่